ความรักก็เหมือนสายลม บางครั้งพัดแรง บางครั้งพัดเบาๆ ให้เราสัมผัสซึมซับช่วงเวลานั้นให้ดีที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าสายลมจะพัดผ่านไปเมื่อไหร่ แต่เดี๋ยวสายลมแห่งรักใหม่ก็จะพัดผ่านมาอีกครั้ง สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมิถุน สัปดาห์นี้หัวใจของคุณอาจรู้สึกเปราะบางกว่าปกติ เหมือนเพิ่งผ่านบางอย่างที่ทำให้ต้องเรียนรู้จากเข้มแข็งขึ้นอีกครั้ง ไพ่ของคุณพูดถึงการเปลี่ยนผ่าน การเยียวยา และการมองความรักด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ สำหรับเพื่อนๆที่ยังโสด ไพ่ห้าเหรียญใบแรกบอกถึงความรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนคุณอาจกำลังคิดถึงใครบางคนที่ไม่อยู่แล้ว หรือรู้สึกเหมือนหัวใจยังมีช่องว่างที่ไม่มีใครเติมเต็มได้ บางครั้งอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่พอหรือไม่สมบูรณ์ แต่ไพ่หกดาบกำลังบอกว่า คุณกำลังค่อยๆ เดินออกจากความรู้สึกเหล่านั้นอย่างช้าๆ ถึงแม้จะยังไม่แน่ใจปลายทาง แต่คุณกำลังเยียวยาตัวเอง และเริ่มเข้าใจว่าการเดินต่อไม่จำเป็นต้องรีบ และเมื่อราชาดาบปรากฏขึ้น มันหมายถึงการกลับมาใช้เหตุผลและความมั่นใจในตัวเอง คุณกำลังแข็งแรงขึ้น รู้จักปกป้องหัวใจตัวเองมากขึ้น คนที่เข้ามาช่วงนี้อาจเป็นคนที่มีบุคลิกเด็ดขาด ชัดเจน และคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ ถ้าเปิดใจดีๆ ความสัมพันธ์นี้อาจกลายเป็นความเข้าใจที่เติบโตขึ้นในระยะยาว ส่วนเพื่อนๆที่มีคู่แล้ว ไพ่สามดาบใบแรกบอกถึงช่วงเวลาที่อาจมีความเข้าใจผิด หรือความน้อยใจเกิดขึ้นระหว่างกัน บางคำพูดอาจทำให้รู้สึกเจ็บลึก แม้จะไม่ได้ตั้งใจ ไพ่เก้าไม้เท้าต่อมาบอกถึงความพยายามของคุณทั้งสอง ในการประคับประคองความสัมพันธ์ ถึงจะเหนื่อยแต่ยังไม่ยอมแพ้ ยังอยากรักษาความรักนี้ไว้ แม้จะต้องใช้พลังมากก็ตาม และไพ่สองถ้วยใบสุดท้ายคือแสงแห่งความหวัง มันหมายถึงการกลับมาพบกันตรงกลางอีกครั้ง ความเข้าใจจะค่อยๆกลับมาเมื่อได้พูดคุยกันอย่างเปิดใจ ความรักของคุณในสัปดาห์นี้อาจเริ่มจากความเจ็บ แต่จะจบลงด้วยการให้อภัย และเรียนรู้จะจับมือกันแน่นกว่าเดิมสำหรับชาวมิถุน คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในคำพูดและความคิด แต่ภายในกลับอ่อนไหวมากกว่าที่ใครเห็น ไพ่กำลังบอกว่าความรักครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนปัจจุบันกำลังพาคุณเติบโตขึ้นจากด้านใน ให้รู้จักความอดทนและเห็นค่าของคำว่า เข้าใจมากกว่าแค่รัก สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า ความรักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่เป็นรักที่ทำให้เรายิ้มได้ในแต่ละวันก็เพียงพอแล้ว อย่าโทษตัวเองกับสิ่งที่ผ่านไป เพราะในทุกการเรียนรู้ของหัวใจ ล้วนพาเราไปใกล้คนที่ใช่มากขึ้นเสมอ และก่อนจะจบคลิปนี้ ขอฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอนครับ แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้หัวใจของชาวมิถุนเบาสบาย และลอยไปตามสายลมแห่งความรักอย่างอิสระครับ